คณะอนุกรรมการที่ปรึกษาและจัดการความรู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลครับได้แต่งตั้งให้นางเอกสาวสวยแพนเค้ก เขมนิจเป็นทูตทะเลคนแรกของประเทศไทย ซึ่งคุณแพนเค้กนะครับก็ได้เผยความรู้สึกกับทีมข่าวของเราครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
ก็จริงๆมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางสภาความมั่นคงแห่งชาติทางทะเลค่ะ เราก็มีการได้ไปประชุมอะไรกันแหละ แล้วก็ได้รับเกียรติให้เป็นทูตทะเล ก็คือเป็นการเหมือนเป็นการบอกต่อการประชาสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆกับทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดยกลุ่มนี้เราคือเหมือนกับว่าที่จะทำขึ้นมา เราก็จะมีเพจขึ้นมาที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับทางทะเลใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของทะเลเรื่องต่างๆ เรื่องความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้ ซึ่งแพนก็ในส่วนของเราเราก็เป็นเหมือนแบบประชาสัมพันธ์บอกต่อเป็นเรื่องเบาๆเรื่องการเที่ยวเรื่องของการ นำเสนอเรื่องราวดีๆต่างๆ เป็นเกียรติมากค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แบบจริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเหมือนกัน เพราะว่าคือเราในฐานะที่เป็นคนที่รักทะเลอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มีโอกาสได้มารู้ในฐานะประชาชนในเรื่องต่างๆ มาเรียนเกี่ยวกับของกองทัพเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนอีกสเกลหนึ่งขึ้นมาที่เราจะได้เข้ามารู้ข้อมูลต่างๆ เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแพนเลยรู้สึกว่า เราจากที่เราไม่รู้เราอาจจะได้เข้ามามีคือได้เข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยกันบอกต่อในสิ่งที่เราเข้าใจได้มากขึ้น
ครับแพนขอบคุณมากนะครับแพนครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ